สวัสดีครับนะครับก็กลับมาพบกับผมกอบดาวเทียมที่ช่อง KK Amulet นะครับวันนี้เป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับก็เช่นเคยนะครับจะเน้นไปที่การแยกแยะแท้เก๊และอัปเดตราคาปัจจุบันในการเล่นหานะครับ นะวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญนารายณ์ทรงครุฑโดยเหรียญนารายณ์ทรงครุฑเนี่ยนะครับจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และสร้างเพียงเนื้อเดียวเท่านั้นเป็นเนื้อทองแดงรมดำโดยมีการแยกแยะโค้ดดังนี้นะครับใน หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยแบ่งออกเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญต่อโค้ดคณะเจ็ดนะครับดังในภาพนี้เลย นะแล้วก็อีกห้าร้อยเหรียญเนี่ยจะไม่มีการต่อโค้ดนะครับเป็นเหรียญที่หลวงปู่แจกและอีก สองพัน เหรียญจะมีการต่อโค้ดมะซึ่งเหรียญโค้ดมะเนี่ยนะครับหลวงปู่นำเหรียญรุ่นนี้นะครับที่สร้างในวัดสุทัศน์เนี่ยจำนวน สองพัน เหรียญไปที่วัดป่าหนองหล่มนะครับจังหวัดสระแก้วและได้นำไปต่อโค้ดโค้ดมะที่วัดป่าหนองหล่มนะครับโดยค่านิยมสูงสุดก็จะเป็นโค้ดมะ จะมีการเล่นหานะครับในสภาพที่สวยตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทนะครับก็อยู่ที่ความสวยเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับว่าการแยกแยะถึงเรื่องราคาเนี่ย สวยดูยังไงนะครับและราคาแพง ดูยังไงนะครับเพื่อจะให้ไม่เกิดความสับสนและต่อมานะครับเหรียญที่ต่อโค้ดคณะเจ็ดนะครับมีการสนนการเล่นหากันตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทราคากลางจะประมาณนี้ส่วนจะมีความยืดหยุ่นนั้นอยู่ที่สภาพและสุดท้ายเลยคือเหรียญไม่ต่อโค้ดนะครับจะมีการสร้างจำนวนห้าร้อยเหรียญนะครับแต่ราคาเนี่ยจะเล่นหากันที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับจะถูกกว่าเหรียญที่ต่อโค้ดคณะเจ็ดประมาณ สามถึงสี่พัน บาทในเมื่อทุกท่านได้รู้ถึงรายละเอียดพระรุ่นนี้แล้วนะครับดังนั้นเราไปดูการดูแท้เก๊ก่อนดีกว่านะครับวันนี้ผมมีเหรียญโค้ดคณะเจ็ดหมดเลยนะครับส่วนเหรียญโค้ดม้าเนี่ยผมจะนำขออนุญาตนะครับ เจ้าของพระนะครับนำรูปมาเพื่อเผยแผ่และเพื่อการศึกษานะครับนะครับอ่ะเรามาดูเบื้องต้นก่อนนะครับมีบล็อกเดียวนะครับเหรียญรุ่นนี้มีเพียงบล็อกเดียวเนื้อเดียวนะครับแต่จะมีการแยกแยะเส้นแตกนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าบล็อกแตกก็ได้นะครับนี่เป็นบล็อกเดียวกันนะครับแต่บล็อกเริ่มมีการชำรุดก็จะเรียกว่าบล็อกแตกนะครับก็จะมีเส้นแตกนะครับในระหว่างประมาณ สิบนาฬิกาตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นแตกใช่ไหมครับแต่ไม่มีผลกับราคานะครับตอนนี้ไม่มีผลกับราคาอ่ะอย่างแรกนะครับหยิบเหรียญขึ้นมานะครับลำดับแรกเลยเหรียญต้องไม่บวมนะครับอย่างแรกเลยนะครับเหรียญต้องไม่บวมนะครับและเหรียญเนี่ยนะครับขอบสันเนี่ยต้องตั้งเป็นกระด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับโค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับโค้ดคณะเจ็ดก็จะมีหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้ อันนี้ตอกสองทีด้วยนะครับอ่ะผมพยายามซูมให้เห็นให้ชัดๆแล้วกัน อ่ะเรามาดูหน้าเหรียญนะครับตำหนิหน้าเหรียญนะครับอ่ะอย่างแรกเลยเราโฟกัสไปที่เหนือศีรษะของหลวงปู่นะครับหรือประมาณบ่ายโมงนะครับหรือว่า สิบสามนาฬิกานะครับตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งจากด้านบนนะครับลงจากด้านล่างนะครับโดยเป็นแนวโค้งนี้นะฮะเป็นเสี้ยนนะครับเป็นแท่งไม้นะครับเหมือนขอนไม้นะครับอย่างที่สองนะครับเรามาดูนะครับตรงนี้ลักษณะตรงแขนนะครับก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับแต่ตรงเนี้ยเก๊ค่อนข้างทำถอดติดนะครับแต่ว่าความคมจะไม่ได้นะครับลักษณะตรงนี้นะครับตรงแขนเนี่ยบริเวณ ตั้งแต่ข้อศอกนะครับไหลไปถึงตรงเส้นคอนะครับดูให้คมไว้ก่อนนะครับยังไงก็ได้ครับแต่ต้องดูให้คมไว้ก่อนนะครับเก๊ถอดได้ดีนะครับแต่จะไม่คมขาดความคมชัดนะครับลักษณะตาเหมือนกันครับเก๊ก็ถอดได้แต่ขาดความคมชัดเห็นไหมครับในตาหลวงปู่เนี่ยจะเป็นเส้นเสี้ยนแทงลงมาจากตรงคิ้วนะครับผ่านลูกตามานะครับแล้วก็ข้างๆจะมีอีกสองเส้นนะครับรวมเป็นสามเส้นอ่ะแล้วเรามาดูตรงนี้กันนะครับตรงอาสนะหลวงปู่ตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นขนแมวหลายๆเส้นนะครับวิ่งแทงขึ้นจากด้านล่างนะครับขึ้นมาด้านบนเห็นไหมครับ ตามลักษณะในรูปนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ ต้องมีทุกเหรียญนะครับแต่บางทีเนี่ยนะครับการส่องพระเนี่ยเราต้องใช้การตะแคงนะครับการตะแคงบางทีตำหนิบางอย่างเนี่ย เราส่องจากด้านหน้าลงไปเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับบางรายละเอียดนะครับดังนั้นแล้วเราต้องตะแคงหรือว่าเอียงเหรียญนะครับเพื่อให้เห็นลักษณะความคมชัดนะในหลายๆมิติของของเหรียญนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นไหนก็ช่างนะครับอ่ะเรามาดูเหรียญอื่นดูมั่งครับ อ่ะเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแท้หนึ่งเหรียญนะครับอ่ะมาดูตรงที่ผมบอกจุดแรกก่อนนะครับอ่ะเหรียญนี้ก็จะมีขอนไม้นะครับแล้วเส้นวิ่งเว้าโค้งลงมาเห็นไหมครับ อ่ะหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ เส้นความคมชัด นะครับตรงแขนนะครับตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไปหาตรงคอนะครับ นะและจุดที่สามก็คือนะครับอันนี้ก็จะเป็นบล็อกแตกเหมือนกันครับและจุดที่สามก็คือในตานะครับอ่าในตามาดูในตาหลวงปู่เหรียญนี้ครับ เห็นไหมครับก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับแต่ต้องจำไว้ว่าต้องคมนะครับนะถ้าเบลอๆนี่เก๊เลยนะครับ เอาผมให้ดูเหรียญนี้ดีกว่าเพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญผิวไม่เดิมนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีก้อนขอนไม้นะครับ แล้วก็เส้นวิ่งนะครับเห็นไหมเหรียญนี้อาจจะไม่ค่อยคมชัดนะครับเนื่องจากพระเนี่ยมีการล้างมาพอสมควรนะครับมามีการแก้ไขผิวเหรียญมาเยอะนะครับอ่ะมาดูตรงแขนนะครับ นี่นะครับต่อให้พระเหรียญล้างมาไงก็จะยังมีความคมอยู่นะครับยังมีความคมอยู่นะครับในตาหลวงปู่ก็จะยังมีเส้นนะครับเส้นเสี้ยนนะครับเนี่ยวิ่งสามเส้นในระนาบเดียวกันนะครับอ่ะมาดูตรงอาสนะนะครับเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่ง นะครับ นี่เหรียญนี้ก็ยังนะครับยังยังเห็นยังคมชัดอยู่นะครับนะยังชัดเจนนะครับอ่ะให้ดูสามเหรียญก่อนแล้วกันแล้วก็นะครับมาดูด้านหลังกันจุดที่หนึ่งนะครับที่อยากให้ส่องนะครับก็คือคอเหรียญนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ดังในภาพนี้เลยนะครับเห็นไหมจะไม่โค้งเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นขั้นบันไดลงมาเห็นไหมครับนะสองฝั่งเลยนะครับจะเป็นขั้นบันไดลงมานะครับและจุดที่สองนะครับก็จะเป็นจุดด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับลักษณะเป็นก้อนเนื้อเกินนิดหนึ่งนะครับนะจะเป็นก้อนเนื้อเกินเล็กๆนะครับพยายามส่องตะแคงมองเข้าไปนะครับด้านหลังเนี่ยผมโฟกัสให้สองจุดแล้วกันเพราะจุดอื่นๆเนี่ยเหรียญเก๊นะครับค่อนข้างทำได้ดีอ่ะมาดูเหรียญที่สองนะครับดูคอเหรียญก่อนนะครับเห็นไหมดูลักษณะคอเหรียญครับ เห็นไหมที่ผมเห็นไหมนี่ครับชัดเจนเลยนะครับเหรียญนี้ยิ่งเป็นขั้นบันไดชัดเจนเลยนะครับอ่ะเรามาดู เนื้อเกินที่ผมบอกนะครับ ต้องมีนะ เหรียญที่สามอ่ะด้านหลังนะครับดูให้เป็นขั้นบันไดสองฝั่งครับและตะแคงดูด้านในซอกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ เห็นไหมครับ เหมือนเนื้อเกินลงมาเห็นไหมครับอ่ะเรามาดูเหรียญเหรียญทำด้วยอีกสักเหรียญดีกว่าแถมอีกสักเหรียญนะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆเจอลักษณะเหรียญที่มีการการล้างหรือว่าการตกแต่งผิวว่าใหม่เนี่ย ก็จะยากต่อการดูนะครับดังนั้นแล้วก็จำเทคนิคตรงนี้ไปแล้วกันนะครับดูครับเหรียญนี้เป็นค่อนข้างล้างมาทั้งเหรียญนะครับแต่ก็ยังเป็นขั้นบันไดนะครับอ่ะมาดูจุดที่สองด้านหลังที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเนื้อเกินลงมาเห็นไหมครับ ก็ยังเห็นนะครับยังเห็นชัดเจนอ่ะต่อไปนะครับไปดูของเรื่องขอบตัดมั่งนะครับนี่คือจุดจ่ายตังค์แล้วนะครับหยิบด้านหน้ามาอย่างนี้นะครับนะและส่องไปที่นะครับตรงเก้านาฬิกาหรือระนาบเดียวกับแขนข้อศอกหลวงปู่ตรงนี้นะครับแขนหรือข้อศอกหลวงปู่ตรงนี้นะครับอ่ะพลิกมาปุ๊บนะครับส่องเข้าไปตรงนี้นะฮะ อ่ะเหรียญรุ่นนี้นะจะเป็นเหรียญลักษณะตัดฉีกครึ่งนะครับนะพอเราเราส่องลงไปเนี่ยนะครับพยายามตะแคงนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นฟันเฟืองนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นฟันเฟืองหรือคล้ายๆฟันหนูนะครับตรงร่องตรงนี้นะครับเห็นไหมระนาบเดียวยาวๆเลยนะครับลักษณะตรงขอบเหรียญตรงนี้นะฮะจะเป็นลักษณะเป็นฟันเฟืองนะครับ มาดูเหรียญที่สองนะครับพลิกมานะครับเหมือนเดิมครับเก้านาฬิกาครับเป็นลักษณะฟันเฟืองเห็นไหมครับ ถ้าเป็นหูตัดแบบนี้แท้เลยนะครับนะ ถ้าเป็นแบบฟันเฟืองแบบนี้แท้เลยนะครับอ่ะ นี่ครับมาดูเหรียญที่สามกันครับเห็นไหมนี่ครับเป็นลักษณะฟันเฟืองทั้งแนวระนาบยาวนี้เลยนะครับนี่ครับชัดไหมครับนี่ อ่ะเรามาดูสภาพกันดีกว่านะครับสำคัญมากนะครับอย่างนี้นะครับผมจะบอกถึงสภาพนะครับถ้าเป็นเหรียญคณะเจ็ดนะครับเหรียญถ้าสภาพผิวล้างๆแบบนี้หลักพันทันทีครับห้าหกพันถึงเจ็ดแปดพันไม่ถึงหมื่นแน่นอนครับถ้าเป็นเหรียญลักษณะที่สวยนะครับการแยกแยะการดูประคำนะครับอย่างถ้าดังในรูปอย่างนี้นะครับถ้าประคำติดประคำเนี่ยติดทุกเม็ดเนี่ย มีผลกับราคานะครับหลายพันบาทและจมูกสวยผิวสวยสตาร์ทการซื้อขายกันที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญธรรมดานะครับประคำโดนนะครับประคำรูดหรือประคำบี้แต่พระยังผิวสวยอยู่ก็มีการซื้อขายกันนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ถ้าพระที่หย่อนกว่านะครับ drop ลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่หลักพันไปปลายถึงหมื่นต้นๆก็คือ เจ็ด แปด เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทประมาณนี้นะครับนะอ่ะส่วนเหรียญไม่ต่อโค้ดนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งเมื่อข้างต้นนะครับมีการเล่นหากัน แปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเหรียญรุ่นนี้ต่อให้จะสวยมากขนาดไหนนะครับไม่เกิน หมื่นสาม หมื่นสี่ นะและเหรียญโค้ดมะนะครับถ้าดังในภาพนะครับการแยกแยะเหมือนกันเลยต้องดูประคำก่อนถ้าประคำติดเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ในสภาพแบบนี้นะครับก็มีการซื้อขายกันตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยนะครับนะโค้ดมะ และโค้ดคณะเจ็ดเนี่ยถ้าสภาพเดียวกันสวยเท่ากันเนี่ยนะครับต่างกันประมาณ แปดพัน บาทนะครับ นะครับคลิปนี้ดูกันแล้วพอเข้าใจและพอจะแยกแยะกันได้ในส่วนของการดูแท้เก๊และราคานะครับ ยังไงก็ผมกอบดาวเทียมนะครับหรือทีมงาน KK Amulet นะครับฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับช่องทาง Facebook Page และที่ขาดไม่ได้เลยคือฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆมากครับที่มาเป็นกำลังใจให้และกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์กันผิดถูกประการใดขออภัยไว้ด้วยครับพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ